สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับพบผมอีกแล้วไอซัดวันนะครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราจะมาหาโค้ดนะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับโค้ดครับให้น้องๆกันนะครับทุกคนซึ่งในหน้านี้เลยทุกคนฟรี ไอ ดี นะครับทุกคนซึ่งน้องๆอ่านตรงประกาศเลยนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนโค้ดนี่นะทุกคนนะผมนี่เห็นไหมทุกคนก็คือมันจะบอกวันด้วยว่าอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องใส่ดูนะครับว่าโค้ดเนี่ยมันได้เท่าไหร่แล้วมันจะเอามาเล่นเกมไหนได้ไหมนะครับทุกคนพี่ก็ขอให้ได้เยอะละกันนะครับพี่จะได้ไม่ต้องไปใส่เพิ่มนะครับโอเคมา เราก็กรอกโค้ดเลย แล้วก็ใส่เลยนี่เดี๋ยวแบบพันหนึ่งนะครับส่วนคลิปที่แล้วผมเป็นวักนะทุกคนเพราะว่าคัดลอกมาเยอะเกินไปนะครับทุกคนก็ต้องกลับไปก็คือวันนี้เลยนะครับทุกคนโค้ดนะครับทุกคน C O D E I D นะครับผมถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ close ไอ ดี นะครับตอนผมเก่งนะครับแปลมาแล้วเออ โอเคทุกคนลองใส่เลยแล้วกันนะครับผมว่าได้ไม่ได้นะครับทุกคนมันจะไปกันต่อได้ไหมก็ตอนนี้แหละนะฮะ ตีไงครับทุกคนมันได้นะครับทุกคนแต่มันจะได้สักเท่าไหร่นั่นแหละคือประเด็นนะครับทุกคนโอเคมาหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยทุกคนผมได้มาสามสิบห้า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ผมไม่ใส่เพิ่มแล้วนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับผมจะมามันมีหนึ่งอันเดียวแล้วทุกคนว่าผมคำบ่อยคนก็คืออันนี้เลยนะครับทุกคนก็คือว่าสมัครเล่นนะครับทุกคนเกมนี้เลยเกมอ่าไอดีมือสมัครเล่นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดกันเลยนะครับทุกคนโอเคมา มาขอได้ขอโดนขอได้ขอโดนทุกคนนี่นะครับทุกคนอ่านด้วยนะครับนี่มาขอได้ขอโดนขอได้ขอโดนขอได้ขอโดนขอได้ขอ โดนโดน นี่ทุกคน ผมได้เออผมได้ทุกคนผมได้นะฮะทุกคนผมได้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันนะครับทุกคนไปดูกันในเกมนะครับทุกคนว่ามันจะมีของดีไหมนะครับทุกคนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเกม ไอ ดี มือสมัครเล่นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูกันในเกมกันดีกว่านะครับคนเดี๋ยวไป let's go เข้าเกม Free Fire กันดีกว่านะครับนี่นะครับทุกคน ไอ ดี มือสมัครเล่นนะครับคนเราจะไปดูอาวุธก่อนเลยนะครับคนอย่างแรกคนมันจะมีอะไรบ้างเฮ้ยทุกคน มือสมัครเล่นจริงเหรอ ดูดิเฮ้ยทุกคนมีอาเบลด้วย เฮ้ยทุกคนมือสมัครเล่นมันได้ดีขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคนนะผมในเกมนี้นะครับทุกคน ดูดิโอ้ทุกคนคือของหลักๆมันครบเฮ้ยทุกคนมีอาเบลด้วย เฮ้ยทุกคนสองกระบอกแล้ว อุ้ย เท่ทุกคนนี่กาอัพเวล โอ้ ทุกคนโอ้อัพเวลอีก โอ้โหอัพเวลอีกโอ้ทุกคน สุดยอดเลเวลเจ็ดด้วยตันด้วยนะฮะทุกคนนะครับผมนี่เป็น เกม ไอ ดี มือสมัครเล่นนะครับทุกคนก็ดูเอานะครับคนสงสัยสมัครเล่นขั้นเทพแบบเซียนเลยแหละอะไรเงี้ยผมว่านะครับทุกคน อุ้ย มันก็เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยนี่ทุกคนนะผมไม่ใช่มันไม่เอาเรื่องมันเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคนดูดิแต่ละดีก็อัพเวลนะฮะทุกคน อุ้ยมันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ทุกคนครับ ผมผมแนะนำนะทุกคนต้องรีบใส่โค้ดด้วยนะครับทุกคนมันจะได้ฟรีนะครับทุกคนผมบอกแล้วนะครับทุกคน ก็ ไอดีนี่ยังไงก็สงสัยจะ ส่งทอดสู่ตลาดนะครับทุกคนเออ <laughs> ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็เก๋ย ไอ้อัพเวลทุกคนดูเห็นไหม แต่ว่าซองซองอีกอันนี้มันน่าจะดีกว่านะทุกคนนะผมซองแดงน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันอัตราล่างสองแล้วก็เพิ่มนะครับแต่ว่ามันลด magazine นะทุกคนอืมแต่ก็ได้อะเพราะอันนี้ดีสุดแล้วนะครับทุกคนเออไป ก็เฮ้ยสเปซนะครับทุกคนอันนี้ อันนี้ซองควงนะทุกคนดูเห็นปะซองแรก็มีทุกคนเห็นปะไซตามะของแรก็มีนะครับทุกคนสมัครเล่นยังไงวะทุกคนครับช่วยบอกผมทีนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมทีนะครับทุกคน โอ้โหเฮ้ย ทุกคนโอ้โหเกือบสไน โอ้แต่สไนไม่เท่าไหร่หรอกครับทุกคนผมไม่ค่อยเล่นนะครับขอรีบผ่านแล้วกันทุกคนนะผม นี่ก็มันผ่านเลยทุกคนนะครับ ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะทุกคนอันนี้ก็น่าจะผ่านเลยไม่ค่อยเล่นนะครับทุกคนเออนะครับหมัดทุกคนหมัดมีสองอันนะครับทุกคน หมัดอันนี้หมัดสองอันอืมนะครับทุกคนสองอันระเบิดนะครับทุกคนโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ สำหรับอันนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ครับกด subscribe ด้วยนะครับทุกคนให้ไอซัดวันด้วยละกันนะครับ